มาแล้วคลิป น้องโมเน่ห่มสไบใส่ยีน Bangkok City ตัวจิ๋วน่ารักทะลุจอ ปล่อยให้ตัวแม่ run วงการตามกระแส fever จากเพลง Bangkok City ของศิลปินสาวกระแตพากันห่มสไบใส่ยีนกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว ก็ได้เวลาที่ตัวลูกอย่างคู่แฝดโซ โมเน่จะตามเทรนด์กับเขาด้วย กับคลิปล่าสุดที่โซ โมเน่พากันไปเช็คอินสถานที่ในกรุงเทพทำคลิปกันกับความน่ารักของเต้าแฝดที่พากันใส่ชุดไทยสีชมพู โดยเฉพาะน้องโมเน่พี่สาวที่น่ารักเหลือเกินห่มสไบใส่ยีนโชว์พุงน้อยๆ พร้อมแจกรอยยิ้มหวานและแต่ละช็อตที่เต็มไปด้วยของกินในมือเต้าแฝดก็เลยมีพลังถ่ายคลิป เรียกว่าโดนเต้าแฝดโซ โมเน่ตกกันเป็นแถว และทำเอาคอมเมนต์รัวๆเช่นโมเน่น่ารักทะลุการซูมออกมาเลย คนอื่นถือมะพร้าวดาราสาว ถือไส้กรอกน่ารักอาโมเน่ลูกกกเกิดมาสองขวบทำงานเก่งมากรีวิวถ่ายแบบพูดตามสคริปต์เป๊ะ ทำไมฉันรักเด็กสองคนได้ขนาดนี้เจ้าก้อนความสุข โซหันหน้ามาแทบสิ้นหล่อมากกกเห็นโมเน่อยากมีลูกสาวทันทีคุณหลวงพชรกับคุณนายกพชร โซหันหน้ามานึกว่าพ่อผู้ใหญ่บ้านหยอกหยอกนะฮาเลิศเลยล่ะ Bangkok City มีชีเน่แล้ว ผู้ใหญ่บ้านโซซี่ เอาไปหนึ่งร้อยคะแนนเต็มเลยจ้า จึงเกินเจ๊เจ๊คนสวยขาชิดในหน่อยคอ ห้าเจ๊ขางารีวิวขนาดสงสัยพี่ๆต้องซื้อ Samsung เอส ยี่สิบห้า Ultra แล้วละเอ็นดูพุงน้อยของชีเนอะภูมิใจเลี้ยงออนไลน์มากับมือ ภูมิใจเลี้ยงออนไลน์มากับมือ รอรับรางวัลจากพี่กระแตเลยอายุน้อยที่สุดเรอสเกิน หลงรักไม่ไหวโซโมเน่ Bangkok City เวอร์ชันนี้รู้สึกว่านางแบบจะมีของกินจะร่วมทุกเฟรมเลยนะคะให้เป็น Bangkok City ที่หนึ่งในใจป้าป้าชอบมากๆที่สุดเลยลูก ของกินอย่าขาดมือ